ทำไม่ได้ เราต้องบอกว่าเราทำไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราทำได้ เรามั่นใจว่าเราจะต้องทำให้ได้ เราต้องทำให้ได้ เข้าใจปะเพราะฉะนั้นเราจะเป็นคนไม่มีสัจจะ ถ้าเป็นคนไม่มีสัจจะปุ๊บ เราผิดสัจจะกับเบื้องบน บาดียสรามาเกยสระ มหาบารมีแห่งทุลคามหากาลี ญาณในของเจ้าทุกคนที่อยู่ในตัวเจ้า ก็ยากที่จะเปิดออกมา ญาณในที่เรามีพระแม่ทุรคา พระแม่กาลี อำนาจแห่งความดีก็ยากที่จะเปิด สัจจะบารมีสำคัญยิ่ง หน้าที่ของทุกคนที่จะต้องรู้ว่าสัจจะบารมีที่แห่งนี้เป็นที่ตั้งแห่งความดี เข้าใจหรือยัง ถ้าเรามีสัจจะบารมี เราคือคนที่มีคุณค่า เราคนมีอุปกจระบารมี เข้าใจยัง ทรงทรงให้ทุกคนได้เข้าใจว่ากาลี มหากาลีที่นี่มั่นคงในความดี และให้ทุกคนมีสัจจะบารมีตั้งมั่น ญาณในของเจ้าทั้งหลายจะเปิดออกมา และตั้งใจที่จะทำหน้าที่แห่งตน เพื่อปลดเปลื้องทุกข์ในวิบากกรรมที่มีมา มนุษย์ทุกคนมีวิบากกรรมมาไม่เหมือนกัน การคิดของเบื้องบนจึงต้องมาช่วยลูกทุกคนนั่นไง เข้าใจหรือยัง เพราะทุกคนมีกรรมมา กรรมไม่มีใครแก้ให้ได้ แต่เราต้องปฏิบัติด้วยตัวเอง พระแม่แห่งมหาบารมีเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวเจ้าทุกคน จะนำพาให้เป็นคนดี นำพาให้ทำความดี อยู่ในศีลธรรม อยู่ในศาสนาแห่งตนที่เป็นคนที่มีคุณค่า เข้าใจหรือยัง เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราได้ศรัทธาบูชาเทพ ไม่ได้เกี่ยวกับศาสนา ไม่ได้เกี่ยวกับลัทธิ แต่เป็นการที่เรามีความสุขสุขทางใจ เราบูชา เรามีความเชื่อ เราศรัทธา และเรามีความสุข เข้าใจหรือยัง เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเอาความว่าศาสนามาผูกเกี่ยวข้อง อย่าต้องการให้ทุกคนรู้ในตัวเอง และมีความเชื่อมั่นในตัวเอง และศรัทธาในความดีเป็นที่ตั้ง เข้าใจหรือยัง ฟังแล้วเข้าใจนะ อำนาจแห่งความดีให้เห็นว่าสิ่งที่เราทำความดีแม้นคนอื่นเขามองว่าเราไม่ดี ให้เรารู้ตัวเราว่าเราเป็นคนดี แต่ถ้าเราทำสิ่งไม่ดี ก็ให้พิจารณาแก้ไขที่ตัวเรา ไม่มีใครที่จะมาให้เราเป็นคนดีหรือคนเลวได้ ไม่ว่าจากการพูดของใคร จากการกระทำของใคร ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเราได้ เราเท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้ดีหรือชั่ว เข้าใจยัง เข้าใจแล้วนะ ว่าแกได้หน้าที่ของตนเองให้รู้ คนที่ถวายพานครูแล้ว รู้ในหน้าที่ตนเองก็คือมี นี่ ทานศีลภาวนา ทานคือการให้คือการเสียสละ แบ่งปันให้เท่าที่เราให้ได้ มาหาบารมีแล้วเข้าใจ ศีลคือการมีศีลห้า แต่ไม่ตรึงเกินไม่ย่อนเกินและให้รู้การสำรวมกายวาจาใจตนเองให้มีความ เป็นมงคลเข้าใจนะ การภาวนาคือการ ภาวนาปฏิบัติ บารมีตัวเองเข้าใจ ก็จะเกิดความเป็นมงคลแล้วดวงจิตแห่งความดีก็จะเปิดแล้วชีวิตจะดีไหม เราสามารถบารมีตรงนี้เราแบ่งบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร หนูจะได้เงินทองหนูจะได้สิ่งที่ต้องการได้ไหม ขอให้ตั้งใจนะเพราะฉะนั้นให้รู้ว่าไม่ว่าเราถวายพานครูหรือไม่ได้ถวายพานครูแต่ถ้าเรามีวาระแห่งการปฏิบัติตนและเรามั่นคงเราก็จะได้ผลลัพธ์นั้นเหมือนกับการที่เราทำอะไรกันแล้วแต่หน้าที่การงานเราทำงานเราก็ได้ผลลัพธ์เป็นเงิน แต่การปฏิบัตินี้ได้ผลลัพธ์เป็นอะไร บุญ บุญแล้วชำระหนี้กรรมได้ไหม แต่เงินชำระหนี้กรรมได้ไหม เข้าใจแล้วนะโอเคสาธุ